มันไม่ได้อยู่แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยแหละไม่พอใจเราถึงไม่พอใจเราเริ่มต้นพี่น้องจำได้ไหมคะว่าเราชุมนุมกันเนี่ยเพราะปัญหากฎเราคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมยกเข่ง ยกเข่งคือหมดเลยใครทำความผิดอะไรก็ตามปี52 53เสื้อแดงไปทำอะไรผิดแถวราชประสงค์ไปฆ่าใครไปทำผิดอะไรนะคะแล้วก็ไปยิง M79 เลยทั่วไป สมัยนั้น มีทั่วเลยเหมือนสมัยนี้เลยค่ะตุ้มโน่นตุ้มนี่เนี่ยแล้วก็จับไม่ได้ พี่น้องพอมาถึงตอนนี้เขาก็พยายามมากเลย พอตอนหลังมารู้ว่าถูกคัดค้านเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่วรชัยเหมะเนี่ยนะคะเขาก็เสนอเข้ามาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเอาใหม่นิรโทษเฉพาะประชาชนที่มานั่งอย่างพวกท่านเนี่ย มานั่งอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยเนี่ยบางคนเมื่อก่อนเนี่ยเสื้อแดงมาเนี่ยไม่รู้เรื่องจนได้ซ้ำไปว่ามาทำไม เดี๋ยวฉันเคยไปถามพี่น้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่มุกดาหาร ตามบอกพี่ไปชุมนุมกับเขาเนี่ย ไปทำไมถึงไปอ๋อเขามาชวนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนจากรัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นเสื้อแดงเนี่ย ชาวนาจะได้ราคาข้าวที่ดีขึ้นเขาก็คิดว่าเขาจะได้ราคาข้าวที่ดีขึ้นแต่เขามาชุมนุมเขาไม่ได้ยินแกนนำบนเวทีน่ะพูดเรื่อง ปัญหาของพี่น้องชาวนาเลย เขาเลยบอกเขาผิดหวังมากเลยเขานึกว่ามาจะพูดปัญหาชาวนาไม่พูดเลยพูดแต่เรื่องอื่นด่าแต่รัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยนะคะเพราะพี่น้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ นิรโทษเฉพาะพี่น้องที่มานั่งมาร่วมชุมนุมนี่แหละ ผิดพระราชกำหนด ไอสถานการณ์ฉุกเฉิน พอเข้าไปนะคะก็ผ่านเข้าไปพอเข้าไปถึงคณะกรรมาธิการที่จะปรับปรุงแก้ไขแก้หมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลย นิรโทษล้างผิดให้ทุกคนที่ทำความผิดยิงคนตายก็ มีชายชุดดำมายิงคนตายก็นิรโทษล้างโทษให้พวกที่ยิงวัดพระแก้วก็ล้างโทษพวกที่เผาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ล้างโทษให้ไม่เอาผิดถือว่าไม่เคยทำเลยในชีวิตนี้มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้องรวมทั้งจะเอาเงินคืนให้ทักษิณอีก 46,000 ล้าน ก็ในเมื่อรัฐบาลหลวงนี่ยึดมาแล้วแล้วยึดเข้าคลังเข้าเป็นของคลังไม่ได้เป็นของหน่วยงานไหนเลยเข้าเป็นส่วนกลางส่วนรวม ของรัฐบาลของประเทศไทยก็ยังจะมาเอาคืนมันไม่ได้มันเกินไปมันรู้สึกมันย่ามใจเกินไปมันคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ได้ทำผิดก็ได้ทำไม่ถูกก็ได้นี่แหละค่ะพี่น้องประชาชนถึงไม่ยอม รัฐบาลนี้เข้ามา ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องทั้งหลาย พอเราชุมนุมนะคะ พี่น้องพอเราชุมนุมเราก็ถูกกล่าวหามากมายแล้วเราก็ถูกก่อกวน เขาตั้งสอรสขึ้นมาให้เฉลิมเป็นประธานตอนนี้เงียบไปเลยพี่น้องดิฉันจะเรียกหาคุณเฉลิมอยู่ไหนคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอยู่ไหน ท่านไปเที่ยวนั่งอยู่ที่ไหนไม่ไปกระทรวงแรงงานตอนนี้บริษัทยางมิชลินคนงานเขาประท้วง เขากำลังมีปัญหาเขากำลังประท้วงอยู่ที่หน้ากระทรวงแรงงาน ไปดูเขาหน่อยสิคะเขาเดือดร้อนเมื่อวานเจรจากันเขายื่นข้อเสนอตั้งหลายอย่าง ยื่นข้อเสนอแม้กระทั่งบอกว่า เขาขอค่าเช่าบ้านปี57ปีเดือนละ 1,100 บาท พี่น้องนึกออกไหมคะค่าเช่าบ้าน 1,100 บาทก็ยังเท่ารูหนูนี่แหละเขาขอ 1,100 บาทถ้าปี58ขอเพิ่มเป็น 1,300 บาททางฝ่ายนายจ้างบอกว่า ให้ แต่ให้ปี57คนงานเรียกร้อง 1,100 นายจ้างบอกว่าเอาไป300 บาท พี่น้อง เขาเห็นพี่น้องเป็นอะไรเขาเห็นคนงานเป็นอะไรเขาเห็นคนงานเป็นอะไร สำคัญไม่เท่าเครื่องจักรเครื่องกลของเขาเลย คนมีชีวิตนะคะถ้าไม่มีคนงานคุณไม่ได้กำไรนะ นายจ้างทั้งหลายบริษัททั้งหลายคุณต้องเห็นใจพี่น้องที่เป็นแรงงาน ที่มาช่วยทำงานให้กับคุณจนกระทั่งคุณร่ำรวยได้กำไรมหาศาลแบ่งกำไรให้เขาบ้างสิคะท่านไม่แบ่งกำไรให้เขานี่แหละเขาเรียกว่าทุนสามาน ทุนสามาน หาประโยชน์แต่ให้กับตัวเอง รัฐบาลที่ทำประโยชน์ให้แต่ตัวเองกลับให้เฉพาะ พรรคพวกตัวเองไม่สนใจประชาชนแล้วใช้อำนาจผิดๆอย่างเงี้ยเขาเรียกทรราช พี่น้องจะได้เข้าใจว่าทรราชรัฐบาลทรราชกับไม่ทรราชมันต่างกันยังไง ถ้ารัฐบาลที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะกอบโกยทุจริตเอาผลประโยชน์ทุกโครงการทุกเรื่องเข้ากับให้เข้าตัวเองแล้วปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนโดยไม่สนใจอะไรเลย ชาวนาเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะเขาลงทุนเอง แล้วรัฐบาลก็บอกจะรับซื้อข้าวไปโฆษณารับจำนำข้าวจำนำประเทศไหนล่ะพี่น้องตลาดราคา 10,000 รัฐบาลรับจำ 15,000 เขาเอามาจำนำเขาก็ไม่คืนละเรียกว่าขายเขาไม่เรียกจำนำแล้วทำให้ยังเป็นหนี้เป็นสินไม่จ่ายเงินให้พี่น้องประชาชนไม่ดูแลประชาชนปล่อยประชาชนเดือดร้อนด้วยผลงานของรัฐบาลเองอย่างนี้แหละพี่น้องเรียกทรราช แต่ถ้านายทุนทั้งหลายเนี่ยกอบโกยผลประโยชน์ของตัวเองแข่งขันเพื่อให้ตัวเองมีเงินเยอะแล้วก็เอาไปซื้อ ให้ตัวเองมีอิทธิพลกับพวกรัฐบาลทั้งหลายแล้วได้กำไรมาไม่แบ่งพี่น้องแรงงานเลยพี่น้องแรงงานก็เป็นพี่น้องชนบทเรานี่แหละเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละกับพวกชาวนา ชาวนาทำนาแล้วถูกโกงเนี่ยแหละเขาถึงเข้ามาใช้แรงงาน เขาไม่มีเงินใช้อยู่ในบ้านเลยเขาก็มาใช้แรงงานบางคนเนี่ยชาวนาถูกยึดที่นานะคะบางคนเนี่ยไม่มีที่นาแต่เวลาทำนาต้องไปเช่านาเขา พอนาเจ้าของนาเห็นว่าโอ้ทำนาแล้วจะได้เกวียนหนึ่งตั้ง 15,000 ก็ขึ้นราคาที่นา ค่าปุ๋ยก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นพี่น้องทำให้ต้นทุนก็สูงพอเขาไม่ได้เงินค่าจำนำข้าวมันก็ทำให้เขาทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะเดือดร้อน ต้องมาทวงเงินกับรัฐบาล เวลาที่ฉันเจอชาวนาหรือชาวนาที่ฟังอยู่นะคะดูทีวีดูเราอยู่ทั่วประเทศบอกพี่น้องเลยว่าพี่น้องมาทวงเงินเข้ามาชุมนุมเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วเพราะท่านเป็นเจ้าหนี้ท่านต้องมาตามหนี้ตามทวงหนี้ เจ้าลูกหนี้ของท่านคือรัฐบาล ถ้าท่านอยู่บ้าน แล้วท่านไปกู้เงินใครก็มาเจ้าหนี้เขาตามจนถึงที่สุดแต่แหละไปมุดอยู่ที่ไหนเขาก็ตามจนเจอ ต่อรองยังยากเลยอันนี้เรา มาทวงเงินกับรัฐบาลรัฐบาลทำเฉย โยนให้คนโน้นโยนให้คนนี้พี่น้อง ไปแก้ตัวกับปปช.เพราะปปช.กำลังจะชี้ว่าคุณโกงข้าวชาวนา ก็ขอเวลาเตะทวงเลื่อนเวลาไป เขาบอกว่าเขาจะชี้มูลแล้วให้นายกไปชี้แจงยิ่งลักษณ์ไปชี้แจงขอเพิ่มพยาน ขอเพิ่ม11ปากมันจะเพิ่มไปทำไมตั้ง11ปากพวกนี้เนี่ยก็เคยพูดมาแล้วทั้งนั้นแหละพี่น้อง ปรากฏว่าเขาก็ให้ยันยงปวงราชให้นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ให้ กิตติรัตน์ ณ ระนองซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังเขาให้แค่3ปากก็บุญถมเถไปแล้วพี่น้องปรากฏพวกนี้ก็พยายามเตะถ่วงกิตติรัตน์ก็บอกว่าต้องไปประชุมต่างประเทศเขาให้มาวันที่9 10 11 3คนปรากฏว่าต้องไปต่างประเทศ ดิฉันไม่ได้เป็นปปช.ถ้าเป็นปปช.คุณไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ไปเลย อันนี้ก็ให้รอนะคะก็คงต้องหลังสงกรานต์พี่น้อง ก็เตะถ่วงไปเรื่อยๆไม่มีปัญญาที่จะแก้ปัญหาไม่มีปัญญาที่จะแก้ตัวได้หรอกชี้แจงไม่ได้เพราะหลักฐานทั้งหลายมันมัดเต็มไปหมดแล้ว อย่างนี้เขาก็เรียกทรราชพี่น้อง แล้วทุนทั้งหลายที่ไม่แบ่งปันเลยเอารัดเอาเปรียบแรงงานพี่น้องเขาเรียกทุนสามาน นอกจากทุนสามานนอกจากจะเอารัดเอาเปรียบพี่น้องที่เป็นแรงงานแล้วเนี่ยนะคะพอชาวนาทำนาล้มเหลวเขาก็ต้องมาขายแรงงานแล้วคุณก็ยังขูดรีดแรงงานเขาแล้วคุณก็ยังไม่จ่ายค่าแรงแล้วคุณก็ยังไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านมันตลกอ่ะเขาขอเดือนละหมื่นเดือนละ1,100นายจ้างบอกให้เดือนละ300แล้วถ้าปี54 58ปีหน้าจะให้400จะไปเช่าที่ไหนอยู่พี่น้องทำเพิงอยู่ยังไม่พอเลย300 บาทเดือนละ300 บาทน่ะ เฉลิมอยู่ไหน รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานอยู่ไหนเรียกร้องเลยคุณไม่ต้องไปยุ่งหรอกสอรสน่ะให้ที่ปรึกษาคุณหรือให้ใครไอ้ปึ้งไม่ใช่เหรอเป็นประธานนะตอนเนี้ย ให้ไอ้ปึ้งไปจัดการให้ปึ้งไปทะเลาะกับพี่น้องข้าราชการไอ้ปึ้งก็ไปบอกข้าราชการทั้งหลายว่าถ้ากปปสไปอย่ามาร่วมกับกปปส เนี่ยเหรอนักประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเนี่ยระเบียบข้าราชการก็บอกเลยนะคะข้าราชการต้องส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วคุณไปสั่งห้ามไม่ให้มาร่วมชุมนุมการชุมนุมทางการเมืองมันเป็นประชาธิปไตยได้ยังไง ข้าราชการบางคนบอกเราต้องเป็นกลางเป็นกลางไม่ใช่อยู่เฉยๆนะคะเป็นกลางแล้วคุณต้องดูว่าอันไหนที่เป็นประชาธิปไตยที่ส่งเสริมประชาธิปไตยรัฐบาลหรือกลุ่มที่คัดค้านรัฐบาลกลุ่มคัดค้านรัฐบาลเขาเรียกร้องประชาธิปไตยใช่หรือไม่เรียกร้องผลประโยชน์เรียกร้องความอยู่ดีของพี่น้องประชาชนใช่ไหมกปปส.เรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปถ้าไม่ปฏิรูปมันทุจริตคอร์รัปชันเอารัดเอาเปรียบประชาชนตลอดสายของราชการคุณจะออกมาปรับปรุงระบบราชการของคุณไหมถ้าจะปรับปรุงก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วคุณจะเข้าข้างใครก็ได้ถ้าคุณเห็นว่าถูกต้อง ข้าราชการเสื้อแดงอ่ะไม่เห็นไอ้ปึ้งออกไปว่าเลย แต่พอข้าราชการทั่วๆไปที่เห็นด้วยกับกปปส.สั่งห้าม พี่น้อง มวลมหาประชาชนไปถึงหน้ากระทรวง คุณจะให้ใครเราออกมาต้อนรับปิดประตูแล้วก็ต่างคนต่างด่าใส่กันน่ะเหรอไม่ใช่ เมื่อไปถึงแล้วข้าราชการเขาก็ต้องฟังประชาชนมาทำไมเต็มหน้ากระทรวงไปหมด มันก็เริ่มทำความเข้าใจวันแรกไปกระทรวงการคลังต้องอยู่นอกรั้วน่ะ แต่พอวันหลังนะคะ วันหลัง ไปนั่งกินข้าวอยู่กับ ธนาคารแห่งประเทศไทย วันหลัง ไปกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงออกมาต้อนรับก็เชิญเข้าไปนั่งคุยกันเป็นไรไป ไปกระทรวงศึกษาธิการนั้นก็ให้รองปลัดมานะคะ ไปกระทรวงการต่างประเทศผู้ช่วยปลัดมาพบแล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่สัมมนากันอยู่โรงแรมสุโกศล เขาก็ไม่ตามไป ก็พูดกันแค่นี้ก็รู้เรื่องอ่ะพี่น้อง แค่นี้แหละพอรัฐมนตรีพอปลัดกระทรวงยุติธรรม เชิญกปปส.เข้าไปนั่งคุยในห้องประชุมแค่นั้นแหละค่ะไอ้ปึ้งเป็นเดือดเป็นร้อน เป็นเดือดเป็นร้อนในฐานะสอรสนะคะอย่าเป็นเดือดเป็นร้อนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ออกมาบอกว่าทำตัวไม่เหมาะสม ใครจะเป็นคนบอกว่าไม่เหมาะสมในเมื่อมันเป็นคู่กรณีกันระหว่างรัฐบาลกับกปปส.ราชการก็ตัดสินใจเองได้ ท่านคอยดูต่อไปเนี่ยนะคะข้าราชการเนี่ยจะต้อนรับกปปส.มากกว่าที่ผ่านมาอีก เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องเห็นนะคะว่า บ้านเมืองเราเนี่ย มันต้องทำอะไรก็ตามเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองยิ่งลักษณ์นี่ชัดเจนมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นหมอดูดิฉันเป็นคนไม่ค่อยเชื่อหมอดูหรอกทั้งที่เป็นหมอดูเองด้วยเนี่ยนะคะ เดนเป็นแต่เป็นแค่หมอดูไพ่ป๊อกไม่ได้ดูดวงเมืองก็บอกเมษานี่แหละที่ยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไม่ได้อยู่เมืองไทย พี่น้องศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องชี้แล้วค่ะว่าการที่คุณเนี่ย ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย คุณย้ายเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องไม่ใช่ย้ายเพื่อผลประโยชน์ของบ้านเมือง